สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ เนื่องจากว่าภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่สามารถทำคลิปวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้รับชมได้ วันนี้พอจะมีเวลานะครับ ก็จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับการทำคลิปวิดีโอ เนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน แล้วก็ตอนนี้นะครับ Ninetechno Channel ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วกับ หมื่น Subscribe ซึ่งต้องบอกว่าก็ไม่คาดคิดว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ด้วยเวลาที่มีอย่างจำกัดนะครับ ก็ดีใจเป็นอย่างมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมแล้วก็กด Subscribe ให้กับ Ninetechno Channel ถ้าชื่นชอบเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน ฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการสร้าง Text Effect นะครับด้วย เอ ไอ ซึ่ง เอ ไอ ที่จะใช้กันในวันนี้มีชื่อว่า Ideogram นะครับ เวลาผมไปทดลองดูว่าออกเสียงอย่างไรใน Google หรือว่าใน ChatGPT เนี่ยนะครับเขาจะออกเสียงว่า Ideogram นะครับ แต่ว่าเวลาเราเป็นคนไทยเนี่ยเราอ่านจากตัวหนังสือภาษาอังกฤษก็ผมก็จะออกเสียงว่า Ideogram เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็น Ideogram หรือว่าจะเป็น Ideogram ก็ให้เข้าใจว่าความหมายเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ เอ ไอ ตัวนี้ครับไปค้นมาไปค้นเจอมาโดยบังเอิญผ่านทาง Google นะครับ ซึ่งก็จะมี ยู อาร์ แอล ที่เข้าใช้ก็ตามนี้เลยครับ พิมพ์ว่า ideogram แบบนี้ครับ .ai เข้าไปในช่อง address ของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ก็จะปรากฏที่หน้าจอในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หัวข้อคลิปในวันนี้ขอทบทวนกันสักนิดหนึ่งจะมีชื่อว่าสร้าง Text Effect ด้วย Ideogram AI นะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีการใช้กัน หลังจากที่เอา ยู อาร์ แอล ของ Ideogram นะครับ ใส่เข้าไปในช่อง address ทางด้านบน เราก็จะเข้ามาที่หน้าจอในลักษณะแบบนี้ Ideogram สามารถเข้าใช้บริการผ่านทาง Google ได้นะครับ โดย Gmail นั่นแหละครับ คลิกไปที่ Continue with Google เหมือนเช่นเคยเลยครับ คุณก็พิมพ์อีเมลใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เพียงแต่ของผมเนี่ยเข้าสู่ระบบอยู่แล้วก็จึงมีหน้าจอในลักษณะแบบนี้ ผมก็ทำตามขั้นตอนที่เป็นภาษาไทยไปเรื่อยๆ ขั้นตอนตรงนี้ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ใช้งานเช่นเดียวกับ เอ ไอ ตัวอื่นๆ นั่นเอง รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Ideogram แบบนี้ครับ เขาก็จะมีหน้าจอที่ตั้ง username กับ ชื่อมาให้ตามตามอ้างอิงมาจากอีเมลของเรานั่นแหละ ถ้าเราจะใช้ชื่อนี้เราก็คลิกที่ปุ่ม create profile ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ ก็เตรียมที่จะใช้งาน Ideogram ได้แล้ว คลิกไปที่ start creating ได้เลยครับ เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะใช้ ideogram AI มาเริ่มใช้งาน ideogram AI กันนะครับอ่ะจริงๆแล้วนะครับตัวของ ideogram AI เนี่ยนะครับเขาก็เป็น เอ ไอ Image Generator ตัวหนึ่ง นั่นก็คือสามารถสร้างรูปภาพสวยๆนะครับ แต่จุดเด่นของ ideogram AI นั้นก็คือสร้างข้อความที่เป็นอักษร Effect นะครับ ตรงเนี้ยโดยปกติแล้ว เอ ไอ ตัวอื่นๆเนี่ยเวลาที่เราทำ Text Effect เนี่ยมันทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ข้อความขาดบ้างตัวอักษรไม่ครบบ้าง เขียนข้อความผิดบ้าง แต่เวลาที่คุณใช้ ideogram AI เนี่ยข้อความคุณจะเขียนถูกนะครับ ถามว่ามีผิดบ้างไหมก็มีผิดบ้างแต่ไม่เยอะส่วนใหญ่จะถูกนะครับ ideogram AI นะครับก็เหมือน เอ ไอ ทุกๆทุกๆตัวนั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณต้องการใช้งานในเชิงพาณิชย์ คุณก็จำเป็นที่จะต้องชำระเงินแล้วก็ใช้บริการ ทีนี้เราไปดู plan หรือว่าแผนของ ideogram AI ว่ามีอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้แผนฟรี คุณอาจจะต้องรอคิวในวันนั้นๆนานนะครับทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อ ในขณะที่ผมทำคลิปอยู่ตรงนี้ ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมก็รอคิวอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าหากต้องการใช้เลยคุณสมัครสมาชิกที่ประมาณ เจ็ด ดอลลาร์ อันนี้ชำระเงินเป็นรายปี แต่ถ้าชำระเป็นรายเป็นรายเดือนจะจ่ายอยู่ที่ แปด ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้ สี่ร้อย เครดิต ก็ถือว่ามากอยู่นะครับ อ่ะอันนี้คือข้อมูลของในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ สำหรับรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ ideogram AI ผมยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ เนื่องจากว่าต้องการมาแสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า ideogram AI นั้นมีความสามารถในการสร้าง Text Effect อย่างไรนั่นเอง เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยๆ แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาของ ideogram AI คุณก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอครับ ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ideogram AI เพิ่มเติมให้นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมเตรียม อ่า prompt ของผมไว้บอกว่า create text นะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูหัวท้ายนะ Ninetechno Channel อันนี้คือข้อความที่เราอยากจะได้นั่นเอง โดยปกติแล้ว Ideogram เขาทำแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมจะลองเขียนประมาณนี้นะ on digital background green and black color with neon effect นะครับ คัดลอก prompt ทั้งหมดนะไปใส่ เห็นปุ่มขึ้นแบบนี้ผมชื่นใจนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะต้องรอหรือเปล่านะ อ่ะ ผมวาง prompt เข้าไป ปุ่มยังขึ้นอยู่ก็ถือว่าโอเคนะ อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ที่ผมต้องการ แล้วก็ค่าอื่นตั้งค่าไม่ได้แล้วนะ ในกรณีที่คุณชำระเงิน อ่า เลือกแผนแบบชำระเงิน คุณสามารถเปิดเป็น private ได้ ตรงนี้คือข้อสำคัญในการใช้ เอ ไอ นั่นเอง ถ้าไม่จ่ายตังก็คือขึ้นเป็น public อย่างเดียว ใครๆก็เห็น prompt ใครๆก็เห็นรูปของเรา แล้วเขาเอาไปใช้ต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะใช้เชิงพาณิชย์คุณก็ก็ต้องชำระเงิน ซึ่งต้องบอกว่า Ideogram นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ อ่ะ โอเค มาดูว่าเดี๋ยวเขาจะทำอ่า Text Effect ดีแค่ไหน ผมคลิกที่ปุ่ม Generate แล้วนั่งรอนะ ตรงนี้ต้องบอกว่า อ่าบางครั้งนะ ปุ่ม generate ไม่ขึ้น คุณรู้ไว้ได้เลย คือระบบเต็มมีคนเข้าไปใช้งานเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอคิวแล้วเราคุณก็อาจจะต้องออกจากหน้าเว็บแล้วลองเข้าใหม่ อีกครึ่งชั่วโมงลอง refresh ดูอะไรทำนองนี้ เผื่อว่าจะได้ ในขณะเดียวกันในขณะที่กำลัง <laughs> generate อยู่ก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน ตรงนี้ทำเพื่อให้คุณเห็นว่าเขาทำอะไรได้นะครับ แต่ถ้าจะใช้กันจริงๆในอนาคตอาจจะต้องทดลองชำระเงินสักหนึ่งเดือนดู แล้วก็ลองใช้งานดู ปัจจุบันหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาท ก็เอา แปด คูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้ตรงนั้นออกมา แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะมีในเรื่องของ วี เอ ที เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองสมัครดูถ้าหากว่าชื่นชอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองใช้แพลนฟรีแล้วลอง generate ดูว่าเขาให้ผลอย่างไร อ่า คุณก็ลองดู อ่ะ ตอนนี้นะครับ ก็เขาก็จะบอกเลยว่า มันจะช้าหน่อยเราจะต้องรอนะครับ แต่ว่าผมไม่ skip นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด skip ไปเนี่ย ผมต้องรออีกนานแค่ไหนผมไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหยุดบันทึกวิดีโอก่อน แล้วเดี๋ยวเขา generate เสร็จ จะพาคุณผู้ชมกลับมาดูนะครับว่าลักษณะภาพที่เขา generate text effect ออกมาแล้วเนี่ย จะมีลักษณะเป็นอย่างไร หลังจากนั่งรอมาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้เขา generate รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น text effect ตามที่เราได้เขียน prompt เข้าไป ซึ่ง prompt ที่เราเขียนเข้าไปนั้น ทาง Ideogram AI เขาได้เอาไปปรับแต่งเพิ่มเติม เขาจะเขียนว่า Magic Prompt แบบนี้ครับ เขียน prompt ให้ยาวเพื่อให้ได้ภาพออกมาสวยๆ จะเห็นข้อความที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยถูกต้องนะครับ ตามที่ผมต้องการเลยใน Ninetechno Channel ก็ดีไซน์ออกมาให้ดูแบบ สี่ แบบนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความสามารถในการทำ Text Effect ของ Ideogram AI เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง N I N E T E C H N O อ่า Ninetechno Channel ถูกทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถของ Ideogram AI เกี่ยวกับการทำ Text Effect ถือว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย แล้วก็วันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เจาะลึก Ideogram AI แต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่พามาให้ให้คุณผู้ชมได้เห็นความสามารถของเขา แล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยงานเราได้มากขึ้น หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามก็เหมือนเดิมครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ เข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ